โอเค มาต่อกันเลยกับ dnd dnd คุณอาจจะงงว่า เฮ้ยพี่ dnd คืออะไรวะ อะไรประมาณนั้นน่ะ ว่าแบบ เฮ้ย สรุปคืออะไรอะครับพี่ dnd dnd คืออะไร เดี๋ยววันนี้ผมจะมาตอบให้ฟังก็แล้วกันว่า dnd คืออะไร
Here's the thing. We're a team of thieves. And when
ปิดเสียงก่อน หรือลิขสิทธิ์มา โอเค โอเค มาเลยก็แล้วกันครับ ก็ dnd คือเกม อารมณ์ประมาณแบบบอร์ดเกมอะครับ ที่ ที่แบบฝรั่งเขาชอบเล่น ซึ่ง อ่าแบบผมไปอยู่ที่อังกฤษมา คือแบบ เฮ้ย เดี๋ยวก็เล่นแบบ เฮ้ย เฮ้ย เล่น dnd กันเปล่า แบบเราอ่ะ เมืองไทยอาจจะแบบไม่ได้แบบเป็นเกมที่แบบโด่งดังมาก นะ ถ้าแบบบ้านเราก็นึกแบบ นึกออกก็แบบ เฮ้ย เกมเศรษฐี เกมอะไรกัน บอร์ดเกมอะไรประมาณนี้ แต่แบบ อืม เอามาเริ่มกันเลย ก็คือเกมเนี้ย คือมันเป็นเกม อาร์ พี จี อาร์ พี จี คืออะไร อาร์ พี จี คือ role role play role playing game role playing game คืออะไร คือเกมที่เราสามารถแบบเฮ้ยเลือก character ว่าแบบเฮ้ยเราอยากเป็นนี้ เราอยากเป็นนู้น เราอยากเป็นนี้ สมมุติเราอยากเป็นแบบเฮ้ยพ่อมด เราอยากเป็นแบบอ่าเรื่องอะไรกันสายลุยก็แบบเออสายแบบสายแบบเออสายพลังก็แบบพวก barbarian อะไรประมาณนี้นะพวก barbarian ในเกมนี้นะ ยกตัวอย่างง่ายๆก็ Final เจ็ด นับไหม Final เจ็ด ก็น่าจะนับนะ เพราะว่าเราก็สามารถเลือกตัวได้ ซึ่งเราก็เหมือนกับทำงานเป็นในเกมเนี้ย เอาเอาแค่เกมนี้ก็แล้วกัน อย่าไปนอกอย่างอื่นแล้วกัน มันเราจะทำงานเป็นทีมครับ อืม มาเริ่มกันเลย โดยฉากเนี้ย ฉากนี้ก็คือเมือง Waterdeep Waterdeep คืออะไร Waterdeep คือเมืองที่ใหญ่ที่สุดในฝั่งเหนือ พบแล้วเราก็ได้เห็นกับแบบ Stone Golem ที่น่าจะเป็นแบบ เฮ้ย น่าจะเป็นหุ่น ไม่ใช่พูดผิด ไม่ใช่หุ่น รูปปั้นที่แบบนิ่งอยู่แต่แบบขยับได้ในภายหลังนะ แบบเหมือนกับนอนอยู่อะ สมมุติใครเคยเล่นเกมแบบเกมพวกแบบเกมนู้นเกมนี้มาแล้วแบบเวลาเราเดินไปอ่ะ เหมือนแบบ อ่ายกตัวอย่างง่ายๆอ่ะ Resident Evil Resident Evil ก็คือแบบ เฮ้ย บางฉากมันแบบ เอ่อ เอายังไง เอาอันไหนดี ไอ สี่ ก็แล้วกัน ไอ สี่ Resident Evil สี่ Resident Evil สี่ คือเราจะได้เห็นแบบไอตัวอัศวินน่ะ ที่เหมือนกันยืนอยู่นิ่งๆ ใช่ไหม แล้วมันจู่ๆ แล้วก็มันจะมี Quick Time Event ให้เรา เอ้ย เรากดแบบ เอ็กซ์ ซี บ้างแบบ เออ กด กดเมาส์สองข้างทีเดียวบ้าง อะไรประมาณนั้นน่ะ คือแบบจู่ๆก็โผล่มา ก็นี้ก็น่าจะเป็นแบบ พวกรูปปั้นที่แบบ เอ้ย เหมือนอารมณ์ประมาณแบบ จะเรียกว่า jump scare กับแบบเกมแนวนี้ก็ไม่น่าจะใช่นะครับ โอเคลุยต่อ วันนี้ คอแห้งเลย อืมก็เดี๋ยวค่อยๆไปแล้วกันก็คือกลุ่มโจรก็เหมือนกับได้ช่วยช่วยหาอุปอุปกรณ์บางอย่าง หลุด ออกมาแล้วแบบกลายเป็นว่าแบบเอ้ยเอาไปให้วายร้ายของเรื่องซึ่งวายร้ายของเรื่องเราก็ยังไม่แน่ใจว่าแบบเอ้ยอันนี้คืออะไรนะคืออะไร โดยเรื่องเนี้ย หลายคนอาจจะถามว่าแบบเอ้ยพี่ทำไมมันคล้ายคล้ายโทนของไอ้ตัว เอ่อ เรื่องอะไรนะ Guardian of Galaxy จังที่แบบเอ้ยเป็นกลุ่มโจรที่แบบมันรวมตัวกันแล้วแบบทำภารกิจอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็ต้องรอดูกันละกันครับแต่แบบเฮ้ยผมก็ยังไม่รู้ว่าแบบ โทนของหนังจะเป็นยังไงแต่โทนของหนังตอนเนี้ย get และ action comedy adventure อืมน่าจะประมาณนี้เลยแล้วตัวที่เราเห็นเนี้ยก็คือ Black Dragon Black Dragon ก็คือมังกรดำนะ อืม เอาไปต่อ ซึ่ง เอาแค่เนี้ย ก็อยากผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าเฮ้ยคนบ้านเราคิดยังไงกับแบบเรื่องเนี้ย แต่ส่วนตัวเอาจริงๆนะผมดูแล้วแบบเฮ้ยมันก็โอเคนะมันก็โอเคนะเสียดายที่แบบชื่อมันยาวนิดนึง เอาไปต่อ อ่าแล้วก็มาพูดถึง ตัวความเป็นไปได้ของตัวร้ายตัวนี้กันบ้างคือตัวร้ายตัวนี้มันคล้ายๆเวกน่าจากในเกม dnd ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ Stranger Things นะไม่ใช่ Stranger Things คนละคนละตัวนะครับ เวกน่าคือแบบตัวโกงแบบตัวตัวร้ายแบบตัวร้ายหลัก ของจากเกมอ่ะ อืม ไปต่อแล้วแล้วด้านซ้ายด้านขวาสุดเราจะได้เห็นแบบ Giant Wolf Spider เนี่ยเห็นไหมครับเออ ที่เป็นแบบแมงมุมจากในเกมด้วย โดยคริสไพน์ก็อธิบายแล้วว่าแบบเอ้ยหนังเรื่องนี้จะอารมณ์ประมาณคล้ายๆแบบซีรีส์ชิงบัลลังก์ Game of Thrones ผสมกับ Princess Bride ที่มันเป็น Princess Bride ก็คือเรื่องราวของ เอ่อถ้าจำไม่ผิดจะเป็นเรื่องราวของ farmer farmer ก็คือแบบชาวนาที่กลายเป็นแบบโจรสลัดแล้วไปรักกับผู้หญิงอีกคนหนึ่ง เท่าเท่าที่จำได้นะถ้าจำไม่ผิดเราจะมีกลิ่นอายของความเป็นแบบ เป็นวงเป็น band อะไรประมาณนี้แบบพวกแบบสไป Spinal Tap บ้านเราอาจจะไม่รู้จักนะแต่แบบ คือแบบเป็นวงดนวงดนตรีที่แบบเอ้ยไปร่วมทำภารกิจด้วยกันในเรื่องอะฮะอันนี้พูดถึงในหนังนะในหนัง โดยผู้กำกับของเรื่องนี้จะเป็น เอ่อจากเรื่อง Game Night นะ Game Night เป็นหนังเรื่องนึงที่เหมือนกับแบบ ถ้าอธิบายสำหรับคนที่ไม่เคยดูก็คือ มันเป็นหนังเรื่องนึงที่แบบเฮ้ยหยิบคอนเซ็ปต์มาว่าแบบ เมื่อแบบ ชีวิตแบบเกิด ต้องเล่น ก็เหมือนกับพูดง่ายๆคือแบบต้องเล่นเกมจริงๆกับเล่นเกม คือสรุปว่าแบบเอ้ยเราเกมที่เล่นอยู่อ่ะมันเกมจริงหรือเปล่าหรือว่ามันเป็นเกมเล่นๆ ก็เหมือนต้องแยกกันด้วยแบบเอ้ยคนก็ตายจริงๆอะไรประมาณนั้นอ่ะอันนี้อันนี้คือหนังนั่นที่พูดถึงนี่อยู่แต่ใจเย็นๆอืม อืมอ่ามามามาต่อมาต่อโดยหนังเรื่องนี้จะไปถ่ายจนถึงประเทศไอร์แลนด์มั้งถ้าจำไม่ผิด แล้วก็ ไอซ์แลนด์ด้วย โดยคุกนี้ที่เราเห็นอยู่เนี่ยอาจจะน่าจะเป็นคุก เลเวลเลเวลเอ็นที่เป็นคุกที่อยู่ตอนเหนือของในเกมนะ เออแล้วตัวละครนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวคือการ dnd เนี่ยคือมันจะเป็นการรวม ตัวระหว่างหลายตัวละครหลายๆคลาสจะมีทั้งอ่าเริ่มเริ่มแรกเลย Paladin อ่าที่เราเห็นอยู่เนี่ย Paladin Paladin คืออะไรพี่ ก็คือแบบพวกแบบนักรบที่แบบอารมณ์ประมาณแบบมีความกล้าอะไรประมาณนั้นอ่ะอธิบายแบบนั้นบ้านๆเลยก็แล้วกันง่ายๆเลยแล้วก็เราจะเห็นตัวละครนี้ก็ Sorcerer Sorcerer คืออะไรก็นักเวทมนต์ เดี๋ยว แล้วก็ตัวละครของมิเชล โรดริเกสก็คือ Barbarian Barbarian ก็คือแบบ สายพลังอ่ะอย่างที่เห็นในตัวอย่างเลยครับ แล้วก็ Bard Bard ก็คือแบบเป็นแบบสายสนิทที่ใช้แบบดนตรีเล่นอะไรประมาณนั้นอ่ะ แล้วเหมือนเป็นคนอยากจากตัวอย่างก็เหมือนเป็นคนวางแผนคนรวมทีมอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ Druid อ่าไม่ไม่ใช่ Druid Druid ใจใจไม่ไม่ใช่นะไม่ใช่นะอย่าสับสนนะ อืม Druid คืออะไร Druid คือสาย คือคลาสที่สามารถแปลงร่างเป็นสัตว์ได้อืม แล้วแบบเธอเหมือนจะเป็นแบบเผ่าพันธุ์ที่ชื่อว่าแบบที่เรียกว่าแบบ Tiefling Tiefling คืออะไรคือแบบคือคล้ายๆมนุษย์เนี่ยแหละแต่แบบเหมือนกับแบบมีเขาบนหัวคืออารมณ์ประมาณแบบ derive เหมือนเป็น derive ออกมาครับ อืมเอาไปต่อแล้วกันนะ ก็ อันนี้คืออะไรที่อ่าอันนี้ Owlbear Owlbear ก็คือแบบเป็นสัตว์ประหลาดจากเกม dnd ที่แบบโด่งดังมากๆตัวหนึ่งเลย รู้สึกเพลงที่ใส่มาในตัวอย่างนี้เป็นเพลงของ Led Zeppelin นะ เฮ้ยเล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 ย แล้วด้านแล้วข้างแล้วต่อมาดินแดนนี้คืออะไรดินแดนนี้คือ Underdark Underdark คืออะไรดินแดนที่แบบอยู่ใต้ดินแล้วแบบว่าแบบเป็นสถานที่ที่แบบ คนในเกมแบบเอ้ยไปประจนภัยอะไรประมาณเนี้ยอืม จริงๆโลกของ dnd เป็นโลกที่ค่อนข้างน่าสนใจนะ ถ้าลองไปแบบเอ้ยลองไปแบบเล่นเล่นเกม ส่วนบางตัวละครเราก็ยังไม่รู้ว่าไม่แน่ใจว่าเป็นตัวอะไรนะอย่างตัวเนี้ยตรงเนี้ย อาจจะเป็น Warlock ก็ได้ Warlock ก็คือเหมือนกับแบบใช้มีพลังแบบสายเวทเหมือนกันแต่แบบเป็นแบบ อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> เออ แล้ว ผมมองว่า set piece หรือว่าแบบฉากใหญ่ของหนังเรื่องนี้ น่าจะอยู่ที่ ลานประลองที่เป็นเป็นเขาวงกตนี่แหละอ่าถ้าถ้าถ้าสังเกตดูดีๆอันนี้เลย แล้วที่คนที่ดูแลเรื่องนี้ก็คือฮิวจ์แกรนต์ฮิวจ์แกรนต์เหมือนจะรับบทเป็นคลาสตัวละครคลาส Rogue Rogue คืออะไร Rogue คือ คลาสที่เหมือนกับเป็นแบบพวกแบบซุ่มสายซุ่มอ่ะ สายซุ่มแล้วแบบ ซุ่มแล้วแบบเอ่อโจมตีอ่ะโจมตีผู้ต่อสู้แล้วแบบชิ่งหนีอ่ะอ่านั่น คือแบบพวกแบบ mischief อะไรประมาณนี้อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน อ่าแล้วก็อันนี้เป็น Easter egg จากในเกม Mimic กล่อง Mimic กล่อง Mimic ก็คือเหมือนเป็นสัตว์ประหลาดที่เหมือนแฝงตัวเป็นแบบ เอ่อกล่องหีบสมบัตินะ ที่โผล่มาอยู่ในเขาวงกตนี้ด้วย เออเราได้เห็น Displace Displacer Beast ที่เหมือนเป็นแบบเสือที่มาพร้อมกับแบบหาง จะเรียกว่าหางได้ว่างวงแบบคล้ายๆงวงจาก จากด้านหลังนะอืมแล้วก็ กลุ่มตัวละครก็ กระโดดเข้าไปในกล่องที่เรียกว่า รู้สึก เก Gelatinous Gelatinous Tube ซึ่งมันเป็นไอ้ cube โทษทีโทษทีเอ่อ Gelatinous Cube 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 นี้ไม่ใช่กล่องเนี้ยคืออะไรกล่องนี้คือประมาณแบบตัวที่ กล่องที่สามารถแบบย่อยสลายแบบสิ่งที่อยู่ข้างในได้ ซึ่งก็มาจากในเกมเหมือนกัน พูดถึง Mimic ไปแล้วก็มาพูดถึง เออเราจะได้เห็นแบบการปะทะกับตัวร้ายที่ยังไม่รู้ว่าใครนะ อ่าเราจะได้เห็นช็อตสุดท้ายก็เป็นช็อตของ Red Dragon อืม Red Dragon ก็คือมังกรแดงนั่นเอง แปลตรงตัวเลย อืม อ่า ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตัวอย่างเเกะตัวอย่าง นี้นะอืม ก็เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันครับผมก็ยังไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยเป็นยังไงแต่ว่าหนังเรื่องนี้จะฉายทั่วประเทศไม่ใช่ไม่ใช่ทั่วประเทศ ทั่วโลกวันที่สาม รู้สึกวันที่สามมีนาคมมั้งแล้วส่วนวันบ้านเราจะฉายฉายช้าหน่อยวันที่สิบหกมีนาคมนะครับ ก็สำหรับเเกะตัวอย่างทั้งหมดก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็ แค่นี้แล้วกันวันนี้ขอบคุณครับ ก็ฝากติดตาม เพจและช่องหมาเเกะหนังด้วยนะครับก็เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมอาจจะไปคุยกับคุณฟิวช่องที่ช่องอคติหนังก็ได้ก็อย่าลืมไปทักด้วยกันแล้วกันครับขอบคุณสวัสดีครับ